สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่างบอมดินผีนะครับผม วันนี้มา ขุด คูนะครับขุดคู ลูกค้าจะทำเป็นคูนะครับคูแบบนี้ เขาจะปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับผม นี่ PC 35 PC 55นะครับมาช่วยกันครับอยู่นี่เป็นอาทิตย์แล้วครับ ไม่เสร็จสักทีฝนก็ตกน้ำท่วมครับ
ครับขอบคุณนะครับใกล้ใกล้ใกล้แดด
ฝนตกน้ำท่วมครับ
ขอบคุณใช่ครับใช่เลย ก็กลางยังไงวะ
ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้เราจะเอาให้เสร็จนะครับเราจะขนรถกลับกันแล้วนะครับ เราอยู่นี่เกือบอาทิตย์แล้วครับผม PC 35ขับโดยอาจารย์ต่อแมคโครซิ่งนะครับ PC 55ที่ผมนั่งอยู่นี่ก็คือ ช่างแทนแมคโครซิ่งนะครับ เร่งวันนี้เร่งมือครับเอาให้เสร็จเลยวันนี้ครับ เนื้อที่ที่ทำมาน่าจะอยู่ประมาณ3-4 ไร่นะครับเหลือตรงนี้นะครับเราจะไปถึงคูสานะครับคูสาอยู่ตรงนู้นนะครับผม ทำอยู่ที่ บ้านหยังวะ เฮ็ดอยู่บ้านหยังวะลืมทำ ไอ้เขาเฮ็ดอยู่ไสก่อน ได้เขาเฮ็ดอยู่ไส นี่เราอยู่ที่บ้านโนนฤาษีนะครับผม บ้านโนนฤาษี สนใจติดต่องานได้ที่ แฟนเพจได้นะครับแฟนเพจ PN แมคโครด่วนนะครับผม หรือจะติดต่อโดยตรง ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0880090309 นะครับ พี่ท็อปนะครับหรือเสี่ยท็อปนั่นเองนะครับผม บริการชาวไว้ใจ PN แมคโครด่วนครับ งานเนี้ยบครับแต่ตอนนี้ น่าจะเนี้ยบไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นโคลนนะครับผม เละ บอกเลยจบงานนี้มีล้างรถชัวร์ครับผม ทีมงานเรารับจ้างทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น วางท่อประปานะครับขุดตอหม้อขุดถังแซกขุดทุกอย่างครับ ขุดรางน้ำ งานทั่วไปได้หมดครับขุดบ่อขุดสระได้หมดครับ มีบริการรถ6ล้อด้วยนะครับผม6ล้อเคนนะครับ ยกของย้ายของได้นะครับบริการ6ล้อเคนนะครับ ที่นั่งดีๆมีไม่นั่งนะครับนั่งบนหัวรถแล้วกูเนี่ย ไปแล้วลงข้างล่างดีกว่าครับ เป็นตาย่านคนเลย คาดว่าวันนี้จะเอาให้เสร็จเลยนะครับผม เราจะขนรถกลับบ้านกัน อยู่นี่กี่วันแล้วครับผม อาทิตย์หนึ่งได้ไหมครับ
หามือ
5 วันครับอยู่นี่มา5 วันแล้วครับ เอาละครับไว้ติดตามชมกันต่อตอนเสร็จงานนะครับตอนเอารถกลับบ้านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง Tan&tiws พาลุยนะครับแล้วก็ช่อง แล้วก็ช่องช่างบอมตีนผีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม คนดูน้อยน้อยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับ PN แมคโครด่วนนะครับผม บริการแมคโครนะครับ PN แมคโครด่วนนะครับทีมงานของผมเองนะครับผม ขอบคุณครับ